แดงสิงห์ลำนางสปอนเซอร์อยู่ร่องน้ำแดงตะบนไผ่ตะโพหมู่ที่สองมันลำนางผายหมากผายเป๋ผายจะเสทิมซ้ายทิมขวาจะมองตามสายตาหรือจะเข้าลูกเข้าร่องไม่รู้ร่องน้ำเงินสอนอะไรตกใจเว้ยสิงห์ลำนางสปอนเซอร์จะเบียดมาขนาดนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ใครดีใครอยู่ใครบอกใครไปในขณะนี้ดูที่ว่าสปอนเซอร์สปอนเซอร์เอาละไว้สปอนเซอร์สิงห์ลำนางสปอนเซอร์สิงห์ลำนางสอนอะไรสอนอะไรเอาละไว้อะไรกันเกิดขึ้นต่างคนหัวเบียดเบียดติดตาต่อตาไปต่อไปสิงห์ลำนางสิงห์ลำนางกับสปอนเซอร์สอนอะไรเริ่มจะขอดขอดได้ไม่ได้
ขอได้ไม่ได้ต่างคนต่างเปลี่ยนไม้ปุ๊บปัดตุ๊บแหวตุ๊บปัดตุ๊บแหวเซเข้าไปหากันครับ
เอาลงไปแล้วหน้า ลงปัดเลยลงไปแล้วลงแล้ว หายไปไหนอ่ะ
พายต่อครับต้องขออนุญาตพายต่อครับถ้าเรือไม่เป็นไรให้อนุญาตพายต่อมาเลยครับเดี๋ยวคณะกรรมการจะพิจารณาเองครับ
ก็พายมาแบบนี้ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับก็ในนามว่าสอนนารายณ์ครับ ร่องน้ำน้ำเงินหลังจากตีจากกันมาได้ ในขณะนี้เดี๋ยวดูทุนทุนพินิจพิจารณาจากทางคณะกรรมการฝ่ายเทคนิค และแล้วสอนนารายณ์ศึกภายในกับพายแบบลูกผู้ชายตัวจริงเป้าหมายไม่ไว้ผู้ชม
ครับมาถือว่าสอนอะไรยังนำอยู่ครับตามเกมนะครับเราออกไปเรื่อยครับเดี๋ยวกรรมการฝ่ายเทคนิคจะแจ้งให้ทราบ นะครับ และเรือทั้งคู่ ไหลเข้าเส้นชัยโดยสบายๆครับโดยสวัสดิภาพครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ใจเย็นใจเย็น
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือร่องน้ำ น้ำเงินครับสอนนารายณ์เป็นเรือชนะ สอนนารายณ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับเรามาดู